แย่แล้วครับทุกคนเกิดปัญหาจนได้นะครับสำหรับคนที่ซื้อแรมมาใหม่แล้วแรมวิ่งไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ ล่าสุดแอดแบงค์เพิ่งอัพแรมไปเป็น 32 full เต็มอัตราแต่แรมยังไม่เปิดการทำงานเต็มที่เดี๋ยวให้ดู ก็ทุกคนจะเห็นตรงนี้เลยนะครับ ตรง double RAM ตรงนี้นะมันจะวิ่งแค่ 1,000 เองนะครับ มันต้องคูณ 2 เข้าไปนะมันก็จะวิ่งอยู่ประมาณ 2,000 นะครับ แต่มันวิ่งไม่เต็มประสิทธิภาพปกติ มันต้องวิ่งประมาณ 1,500 กว่าๆนะครับ แล้วก็คูณ 2 ไปมันก็ตกเป็น3,000ใช่ไหม3,200นะครับ ก็วิธีเปิดก็ง่ายๆเลยเดี๋ยวพาไปเปิดกันไม่เป็นไรนะครับ วันนี้แอดแบงค์จะพาไปเปิดตัว XMP กันนะครับ หรือที่เรียกว่า Extreme Memory Profile นั่นเองนะแอดแบงค์ใช้ตัวบอร์ดของ Maxsun นะครับ แล้วก็ใช้เดี๋ยวพาไปดู ก็ให้ทุกคนเข้าหน้า BIOS ของคอมตัวเองมานะครับ ก็ให้เลื่อนมาตรงนี้นี่นะครับ ถ้าใครใช้ Maxsun เหมือนแอดแบงค์นะนี่เข้ามาตรงเทอร์โบครับจะเห็นไหม ข้างล่างนี้นะครับ จะเขียนคำว่า memory profile ตรงนี้นะครับ จากนั้นกดตัว XMP profile นะครับ จากนั้นก็ กด save นะครับ กด save นะ กด save นี่กด save ตรงนี้ครับคุณอย่าลืม save ด้วยนะครับ จากนั้นกด yes นะครับ ก็ตัดเข้ามานะครับ หลังจากเปิด XMP เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพให้เรานะครับ ก็เห็นไหมมันจะ double ไปนะครับ คูณ double ไป ก็ข้อดีของการเปิด XMP นะครับ มันจะทำให้เราใช้แรมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ คือเผื่อหลายคนซื้อคอมมา เผื่อช่างไม่ได้เปิด XMP ให้ทุกคนก็ลองเข้ามาเปิดได้นะครับ ของดีๆอย่างนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองกลับไปเช็คคอมตัวเองว่าเปิดดูหรือยังนะครับสำหรับตัว XMP นะ บอกเลยว่าเครื่องคุณจะลื่นขึ้นแน่นอนนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยล่ะ